เข็ดหลาบที่สุดไม่หวนคืนดีแล้ว เปิดคำพูดล่าสุด อุ้ม ลักขณา ความผิดครั้งนี้เพื่อลูกสาวก็ให้อภัยไม่ได้ ปิดฉากความรัก เจ็ด ปี ระหว่างอุ้ม ลักขณาและบอล กฤษณะ สถานะตอนนี้ของทั้งคู่เป็นแค่พ่อแม่ที่ดีของลูก เซ็นใบหย่ากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดสาวอุ้มได้มาเปิดใจผ่านทางรายการ THAIRATH TALK ย้อนไปในวันที่หนุ่มบอลโพสต์ได้ทรยศทำผิดต่อลูกและเมีย ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลังเกิดโพสต์ครั้งนั้น อุ้มเผยว่าก็ตามที่เขาโพสต์ค่ะ มีเรื่องราวเกิดขึ้นก่อน เราทราบเรื่องมาก่อนแล้ว เราก็กลับมาอยู่กรุงเทพ ได้คุยกันบ้าง ไม่ได้คุยกันบ้าง แล้วเขาก็โพสต์ โดยไม่ได้บอกอะไรเราก่อน ไม่มีสัญญาณบ่งบอกอะไรเลย ก่อนเกิดอะไรบางอย่าง มันดีมาก ไม่มีวินาทีไหนที่เอะใจ ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น รู้สึกเขานี่แหละคู่ชีวิต เรื่องความซื่อสัตย์ อุ้มเป็นคนซื่อสัตย์มาก อุ้มให้เกียรติ ยึดมั่นในความเป็นครอบครัว ผัวเดียวเมียเดียว พอวันที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ก็เหมือนเราตกลงมาจากสวรรค์ กติกาที่รับไม่ได้ในชีวิตคู่ ก็คือการโกหก เพราะมันคือจุดเริ่มต้น เราเคยพูดตั้งแต่วันแรกก่อนแต่งงาน จนถึงคบกันมาตลอดระยะทาง ขอเรื่องเดียว พอเกิดเรื่องขึ้นปุ๊บ มันยาก มันไม่มีการพูดคุยแล้ว ก่อนตัดสินใจไปหย่าเราได้มีการพูดคุยอย่างใจเย็น หลังจากที่เราอารมณ์ใส่ มีการคุยกันหาทางออกของเราเป็นอย่างดี ในเมื่อเขากับอุ้มเดินคนละทาง ในฐานะของผู้หญิงคนหนึ่ง อุ้มอดทนมาก พยายามมากๆ ไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยก แต่สุดท้ายแล้วยื้อไว้ไม่ได้จริงๆ ทดลองยื้อไหม ตัวพี่เขาก็ไม่ได้ยื้ออุ้ม ต่างคนต่างตระหนักกันดีแล้ว ไม่ได้มีการยื้อ ไม่มีทางกลับมาคืนดีกัน ยากค่ะถามว่าถ้าจะคุยเป็นเพื่อนกันได้ไหม ก็คงต้องใช้เวลาค่ะ